ประโยชน์ของความยำเกรงจากอัลกุรอานนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปใน เรื่องของประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับหากว่าเราเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไป5ประการนะครับวันนี้จะเป็นข้อที่6นะครับเชคมุฮัมมัดบินซอเลห์อัลอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอันนัตตักวาซะบะบุนลิลฟะลาห์เชคบอกว่าแท้ที่จริงนะครับความยำเกรงนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับกับความสำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าหากว่าเราปรารถนาอยากจะได้รับกับความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่189บอกว่าวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูนและพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับกับความสำเร็จนะครับประการที่7เชคบอกอันนะบิตตักวา ตะนาลุมะอียะตัลลอฮิลคอศะห์นะครับ เชคบอกว่าแท้ที่จริงความยำเกรงนั้นนะครับจะทำให้เราได้รับอัลมะอียะห์แปลว่าจะทำให้เราได้รับ การที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงอยู่ร่วมกับพวกเราเป็นการเฉพาะ ซึ่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะอยู่ร่วมกับพวกเราเป็นการเฉพาะในที่นี้อัลคอซะห์นะครับเป็นการเฉพาะเนี่ยมีความหมายว่าอะไรหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงช่วยเหลืออัลลอฮฺตะอาลาจะทรงคุ้มครองจะทรงปกป้องจะทรงสนับสนุนนะครับคือใครคือคนที่มีอีมานคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่194บอกว่าวะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน และพวกเจ้าทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่าแท้ที่จริงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ยำเกรงอยู่ร่วมหมายถึงอันมะอียะตุลคอซะห์แปลว่าอยู่ร่วมเป็นการเฉพาะในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองดูแลนะครับนั่นคือบรรดาผู้ศรัทธานั่นคือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ประการที่8เชคบอกอันนะฮะซะบะบุนลิลอัมนิมินอิกาบิลลาห์นะครับความยำเกรงนั้นจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับความปลอดภัยจะทำให้เรานั้นปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์นั่นหมายความว่าหากว่าเราอยากจะรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะในดุนยาจะในอัลลัมบารซักหรือจะเป็นในโลกอาคิเราะห์ก็ตามเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าวัตตะกุลลอฮะและพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะอะละมูอันนัลลอฮะชะดีดุลอิกาบและจงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ลงโทษด้วยการลงโทษที่รุนแรงนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เราจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษนั่นเองนะครับ